2 กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องซันวงศธร น้องไรอัลกาจบัณฑิตก็ได้โพสต์อวยพรวันเกิดให้กับน้องซันวงศธรด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมโพสต์ของน้องไรอันนะคะ เรามาชมโพสต์ของน้องซันกันก่อนดีกว่าค่ะ โพสต์จาก Facebook ซันวงศธร สุขสันต์วันเกิดให้กับตัวเองอีกปี คติของเรา มีสติ คิดก่อนทำ ภูมิใจเท่าที่มีค่อยๆไป อดทนมากกว่าใจร้อน อายุไม่ได้บอกให้โตตามอายุ อยู่ที่เราจะโตให้เร็วขึ้นแบบไหนที่ถูก ชอบคุณทุกคนนะครับ แฟนคลับด้วย ทุกคนที่ติดกันนะ เป็นกำลังใจกัน ขอบคุณครอบครัวงับ ขอบคุณเวิร์กพอยต์ไมค์ทองคำ ยุ้งข้าวที่สร้างซันขึ้นมา #ยุ้งข้าว #ซันวงศธร #เวิร์กพอยต์ ต่อด้วยโพสต์อวยพรวันเกิดจาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาศิลป์นะคะ Happy Birthday นะไอ้เกลอ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน รวยรวยรวยไว้ เที่ยวกัน รักเว้ย เป็นคำอวยพรวันเกิดที่น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับน้องไรอัลกาจบัณฑิต และทางช่องป้าเล็ก Channel ก็ขออวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับน้องซันวงศธรนะคะ ขอให้น้องมีความสุขมากๆ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้สุขสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ และขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ซันวงศธร ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาศิลป์ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ รับทุกคำติชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ